สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแอนด์เซลมดจากร้านบสอนำพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เรามีรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันครับมานำเสนอนะครับ เป็นYANMAR EF 494T นะครับคันนี้ EF 494T นะครับ ตัวนี้มียางใหม่4เส้นนะครับ มาพร้อมกับมีดดินหน้าแล้วก็ ผ่านพวนด้านหลังให้กับลูกค้าอีกหนึ่ง พวงนะครับผม แน่นๆครับด้านหลัง สวยๆเนียนๆครับ ระบบไฟเช็คให้แล้วครับ ตัวรถแห้งๆครับผม ไม่เยิ้มไม่ซึมไม่รั่วครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับ มองหาYANMAR EF 494T นะครับผมร้านบสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ 08136597 0816052337 แล้วเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0986232342 นะครับผม รถYANMAR EF 494T คันนี้มาในราคา 355,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อไปเบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวช่างขับไปดูครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผมไฮดรอลิกดีครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผม หารถแทรกเตอร์YANMARครับ EF 494T ร้านบัวสอนลำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม คันนี้นะครับผม ย้ำมาในราคา 355,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ 355,000 บาทเองเท่านั้นนะพูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนลำพรแทรกเตอร์แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ